Yeah พวกกูมันไร้สัตว์พวกมึงเป็นหมาเห็นพวกมึงชอบแหวงกันอย่างน้อยกู bye bye พวกมึงมันไอควายแล้วมึงจำไว้พวกกูอะคือไว้ไฮแก๊งพวกกูไม่มีกอยสัตว์ตามล่ากูว่าฆ่าไม่ปล่อยพวกกูมาไม่บ่อยสัตว์มึงเป็นเหยื่อที่ไม่ค่อยอร่อยแล้วมึงยังช้าไปกูบอกมึงไวหน่อยที่มึงทำมันยัง basic โอเคมึงจะมีกันเป็นร้อยพวกกู lady สัตว์คนระดับเด็กเหี้ยกูมัน crazy แล้วพวกกูใช้เงินสด no credit ไว้ให้กูตามล่าพวกมึงอย่ามาซ่ามากูสักกระบาลเข้าหัวมึงป้าป้าป้าไล่กับมาเฟียกูมาตามฆ่าพี่กับ เอ เค กาดยิงกาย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  Get money คิด up คิด up แรงร่างกายกูถึกทนแข็งแกร่งระดับแรง to the top ผลงานประดับแรงถ้ามึงดีแต่ปากไอ้สัตว์ก็อย่า act ตอนนี้กูแข็งแกร่งถึงขั้นไร้เทียมทานบอกเพื่อนมึงอย่าเลื้อนอย่ามามั่วบ้านงานนะพวกมึงแค้นจัดเห่ามันหมายข้างทางแล้วในตอนที่กูพุ่งอย่าเสือกมาขั้นกลางเดี๋ยวโดนกูล้างบ้านให้ให้แม่มึงเรียกไอ้เหี้ยไปล้างจานไม่มีความปราณีของกูในชั้นความแล้วถ้ามึงข้องใจเหี้ยอะไรก็ทักมาไอ้สัสสัสมองไปทางไหนก็มีแต่พวกกระจอกว่ะมองไปทางไหนพวกมึงก็เหมือนกันหมดความแตกต่างมึงไม่มีสักหยดแล้วถ้ามึงอยากมีปัญหาเดี๋ยวกูจะรับจบเก่งเจ๋งแค่ไหนมึงช่วยไปตามมาทีกูเห็นแต่ขี้ข้าที่คอยมาตามลาวีพวกมึงรู้กันดีว่ากูไม่เคยปานีรู้แล้วสับว่าพวกมึงวอนโดนตีอะไรกับมูเดอร์กูมันฆาตกรนะไกลชากมึงมาฆาตกรรมฟาดหัวมึงด้วยกระบองทำพวกมึงเป็นศพวินาศกรรมเดี๋ยวมึงโดนตามยิงตอนกูออกล่าเหยื่ออยู่ในยามลาตรีพวกมึงพูดไม่ชัดเหมือนภาษาบาลีเด็กเหี้ยเดี๋ยวมึงตายคาตีน Yeah ไอสัตว์มาดูพี่ระดับกูปีศาจแต่มึงมัน rookie เอาเงินมายิงกาดจะลุยหรือกุชชี่ตามล่ามึงมันอยู่ใน movie โทษทีว่าหมัดรุ่นๆพวกกูแม่งพุ่งเหมือนอูกาบาตพลังกำลังกูแข็งแกร่งเหมือนสัตว์ประหลาดแลกแลกซ่อนแรกอยู่กับชานบาทกูกระโดด side kick มึงไปอวกาศไม่ต้องไปการ skill กูสับประหลาดถ้ามึงดับอนาถมึงมันดีแต่ปากตู่ตู่หมัดมึงยังต่อยอากาศพุ่งเหมือนอูกาบาตคุยกูอยากจะด่าคุยพวกมึงยังเบเบกูไม่นับถึงรุ่นใหญ่ที่มันใจเกเรพวกมึงไม่น่าเบื่อทำตัวจำเจถ้ากูฆ่ากูว่าไม่ลังเลไอ้เหี้ยแกงพวกกูไม่มีกอยสัตว์ตามล่ากูว่าฆ่าไม่ปล่อยพวกกูมาไม่บ่อยสัตว์มึงเป็นเหยื่อที่ไม่ค่อยอร่อยแล้วมึงยังช้าไปกูบอกมึงไวหน่อยที่มึงทำมันยัง basic โอเคมึงจะมีกันเป็นร้อยพวกกู lady สายคนระดับเด็กเหี้ยกูมัน crazy แล้วพวกกูใช้เงินสด no credit ไว้ให้กูตามล่าพวกมึงอย่ามาซ่ามากูสักกระบาลเข้าหัวมึงป้าป้าป้าไล่กับมาเฟียกูมาตามฆ่าพี่กับ เอ เค กาดยิงกาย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 
เสียงพี่หลามโคตรดังอ่ะ
โคตรแปลกพี่หลาม
ไอ้ตาเดี๋ยวเจอ ไม่นอนหรอกวันนี้
ยาว
ไม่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 เอา
บ้าน เอ็นมันนี่คิด up คิด up แรงร่างกายกูถึกทนแข็งแกร่งระดับแรง to the top ผลงานประดับแรงถ้ามึงดีแต่ปากไอ้สัตว์ก็อย่า act.